ปัจจุบัน ธุรกิจ E-Sport หรือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ กลายมาเป็นกีฬายอดนิยมในยุคปัจจุบันสำหรับไลฟ์สไตล์คนยุคดิจิทัล โดยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ทั่วถึงมากขึ้น ทำให้วงการเกมออนไลน์ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งผลให้อุตสาหกรรม E-Sport เติบโตควบคู่กันไปด้วย ทั้งนี้มูลค่าการตลาดของวงการ E-Sport นั้นมีมูลค่า หกจุดเก้าหก ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบเจ็ด และจากการประมาณการคาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของรายได้วงการ E-Sport นั้นจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยราว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้การตลาดของวงการ E-Sport มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสี่แปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้น วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ จึงเล็งเห็นความสำคัญของธุรกิจดังกล่าว จึงเปิดสอนวิชาธุรกิจในชื่อ TSN ESPORT เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านต่างๆ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุเมธวีระวัฒนะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ ก็ตอนนี้วงการ e-sport เนี่ยกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะก็ทางธุรกิจเนี้ยที่สร้างขึ้นมาก็เลยอยากจะสร้างช่องทางให้กับเด็กนักศึกษาที่มีความสามารถหรือว่ามีทักษะในการแข่งขันเกม e-sport เนี่ยได้มีช่องทางในการแข่งขันมากยิ่งขึ้น ก็ได้รับความการตอบรับมาอย่างดีครับจากนักศึกษา แล้วก็ต้องขอบคุณทางวิทยาลัยด้วยที่ที่ให้โอกาสในการสร้างธุรกิจ e-sport นี้ขึ้นมาให้กับเด็กๆครับ ก็ฝากถึงน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่มีความสนใจตอนนี้ทางวิทยาลัยได้เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้โชว์ความสามารถโชว์ทักษะแล้วยังไงถ้าอยากจะติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจ TSN ESPORT ได้เลยครับ
ค่ะรบกวนพี่ๆแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนรุวัฒน์สอนจันทร์นะครับ ระดับชั้นปวสนะครับ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
สวัสดีครับ ผมนายเบญพานทองชาติครับ จากชั้นระดับปวสสองครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิจิตรช่างกุ ปวชสองสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิติการ ธนนามรัตน์ค่ะ อยู่ปวชสองค่ะ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
อยากแสดงให้เห็นว่าธุรกิจ TSN ESPORT นั้นไม่ใช่กลุ่มคนที่เล่นแต่เกม แต่คือธุรกิจที่หารายได้เสริมครับ เช่น สตรีมเมอร์และนักกีฬา E-Sport ครับ
เพื่ออยากเห็นน้องๆ พี่ๆ ในวิทยาลัยค่ะ เข้ามาร่วมเล่นเกม e-sport ค่ะ
ผมได้ประสบการณ์ในการจัดตั้งทีมและในการดูแลทีมครับ
ผมได้ความรู้ใหม่ๆที่หาที่ไหนไม่ได้ครับ เช่นการทำเพจ การโปรโมท การจัดตารางการแข่งขัน และไลฟ์สดอย่างไรให้มีคุณภาพครับ
อยากเห็นชมรม TSN ESPORT ได้ก้าวไปสู่การแข่งขันใหญ่ๆระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับประเทศครับ
อยากเห็น TSN ESPORT ในมีการจัดแข่งขันที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ และอุปกรณ์ที่รองรับในการจัดแข่งขันที่ดียิ่งขึ้นครับ
อยากเห็นเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆ ที่อยู่ใน TSN ESPORT นะคะ เข้าไปร่วมการแข่งขันค่ะ ระดับโลกหรือระดับประเทศค่ะ
เรียนเชิญน้องๆทุกคนที่สนใจเข้ามาได้เลยครับ
ถ้ามีความสามารถก็เข้ามาได้เลยครับ
สำหรับน้องๆที่มีความสามารถแล้วก็มีความสนใจในกีฬา E-Sport นะครับ ก็ขอชวนให้มาร่วมการแข่งขันกับชมรม TSN ESPORT ครับ
หรือติดตามที่เพจค่ะ TSN ESPORT ค่ะ
ค่ะสำหรับ
So what's the damage? If you got bones with what I said, I didn't plan this, but I'll keep going till I'm dead. I don't need company. No, I'll ride alone instead. You might want something, 'cause you're cleaning up my mess. I don't wanna see that white flag waving. This is to the bitter end. 'Cause this is what I live for. I never quit, no, no, this is what I live for. I take another swing, so I never miss, no, no, this is what I live for. It's time to kiss the ring, oh, I'm trying to get gold. 'Cause this is what I live for. This is what I live for. I never quit, no, no, this is what I live for. I don't wanna see that white flag waving. This is to the bitter end. 'Cause this is what I live for. I never quit, no, no, this is what I live for.